สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขณะนี้คุณกำลังฟังคุยเฟื่องเรื่องชีวะ กระบวนการที่พืชสีเขียว สาหร่ายแล้วก็ไซยาโนแบคทีเรีย ใช้น้ำแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์มาเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตพลังงาน เปลี่ยนแปลงพลังงานแสงอาทิตย์นั้นมาเป็นพลังงานเคมี เราเรียกกระบวนการดังกล่าวว่า โฟโตซินเทซิส คำว่า photo มาจากภาษากรีกคำว่า phos ซึ่งแปลว่าแสง แล้วก็คำว่า synthesis นั้นแปลว่า putting together หรือว่าเอามาเชื่อมกันนั่นเอง สิ่งที่เราจะได้มาเป็นขยะจากกระบวนการดังกล่าวก็คือออกซิเจน ที่ปลดปล่อยสู่บรรยากาศให้กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้หายใจ โดยเจ้าสิ่งมีชีวิตนะครับที่สามารถจะเกิดกระบวนการโฟโตซินเทซิสได้ เราเรียกมันว่า photoautotrophs เพราะว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงพลังงานที่ได้จากแสงอาทิตย์ มาเปลี่ยน inorganic matter หรือว่าสารอนินทรีย์ให้ไปเป็น organic matter หรือว่าสารอินทรีย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็น้ำให้ไปเป็นสารอินทรีย์อย่างน้ำตาลหรือว่า sugar พืชยังมีการดูดแร่ธาตุต่างๆในพื้นดิน รวมไปถึงสารอินทรีย์ที่ได้จากซากพืชซากสัตว์มาใช้เป็นองค์ประกอบสำคัญ เจ้า photoautotrophs เหล่านี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของห่วงโซ่อาหาร มันมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานจากแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานเคมีให้กับสิ่งมีชีวิตที่มาบริโภคมัน ถ่ายทอดพลังงานนี้ให้กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ โดยเฉพาะสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถจะมีการสังเคราะห์ด้วยแสงเองได้ มันก็จะมากินเจ้าพืชเหล่านี้ เราเรียกสิ่งมีชีวิตที่กินพืชโดยตรงนี้ว่า herbivore ในขณะที่สิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้กินพืช แต่ว่ามากินเจ้าสิ่งมีชีวิตที่กินพืชอีกที มันก็จะได้รับพลังงานทางอ้อมจากการบริโภคนี้ เป็นการถ่ายทอดพลังงานจากสิ่งมีชีวิตหนึ่งไปสู่อีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งภายใต้กฎ สิบเปอร์เซ็นต์ กระบวนการการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ ถือว่าเป็นกระบวนการสำคัญของสิ่งมีชีวิตเป็นอย่างมาก เรายังไม่เข้าใจกลไกการทำงานของมันจนกระทั่งในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด ที่เริ่มมีการมาศึกษาว่าพืชเหล่านี้ใช้เชื้อเพลิงอะไรที่ทำให้มันมีการเจริญเติบโต ในช่วงต้นของทศวรรษ หนึ่งพันหกร้อย แพทย์และก็นักเคมีชาวดัตช์เชื้อสายเบลเยียมที่ชื่อว่ายานบัพติสตาฟานเฮลมอง ได้รับแรงบันดาลใจจากการศึกษาของนักวิชาการชาวเยอรมันอย่างนิโคลัสแห่งคูซา ฟานเฮลมงต้องการที่จะศึกษาว่าปัจจัยใดที่ทำให้พืชมีการเจริญเติบโต เขาได้ปลูกต้นหลิวที่มีน้ำหนัก สองจุดสอง กิโลกรัม ในดินที่มีน้ำหนักมากถึง เก้าสิบเอ็ด กิโลกรัม และเขาก็ปลูกพืชนี้เป็นเวลาถึง ห้า ปี ก่อนที่จะมาวัดน้ำหนัก เขาพบว่าต้นหลิวมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัม ในขณะที่ดินนั้นสูญเสียน้ำหนักไปเพียงแค่ ห้าสิบเจ็ด กรัมเท่านั้น เฮลมงจึงสรุปว่าพืชใช้น้ำเป็นองค์ประกอบในการเจริญเติบโตไม่ใช่ดินแต่อย่างใด และก็เป็นแนวคิดที่ว่าน้ำนั้นเป็นสิ่งพื้นฐานในการสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมา แต่ว่าการสรุปของเฮลมองนะครับถูกเพียงครึ่งหนึ่ง เพราะว่าเขาลืมพิจารณาบทบาทสำคัญของแร่ธาตุภายในดิน ที่พืชก็ใช้เป็นองค์ประกอบในการเจริญเติบโตด้วยเช่นกัน เฮลมงเป็นนักวิทยาศาสตร์คนแรกที่มาชี้ให้เราเห็นว่าน้ำมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืช และก็ยังเป็นวัตถุดิบตั้งต้นของกระบวนการการสังเคราะห์ด้วยแสงอีกด้วย มากกว่านั้นแล้วนะครับ เขาจะมีการทดลองเกี่ยวกับการเกิดปฏิกิริยาเคมี และพบว่ามีอากาศบางอย่างเกิดขึ้นมา เขาเรียกสิ่งสิ่งนี้ว่าแก๊ส ซึ่งแก๊สที่เกิดจากปฏิกิริยาดังกล่าว เขาเรียกมันว่าแก๊สซิลเวสเตอร์ ภายหลังรู้จักกันดีในนามของคาร์บอนไดออกไซด์ และเจ้าคาร์บอนไดออกไซด์นี้ที่ถูกเรียกว่า Fixed Air ถูกค้นพบในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด โดยบาทหลวงนักธรรมชาติวิทยา นักเคมีชาวอังกฤษที่ชื่อว่าโจเซฟ พริสลีย์ เขาได้ศึกษาอากาศแล้วก็ตั้งสมมติฐานไว้ว่าอากาศเหล่านี้จะมีสิ่งที่เรียกว่าโฟลจิสตัน ที่เป็นสสารที่เราไม่สามารถจะเห็นได้ด้วยตาเปล่า มันจะถูกปลดปล่อยก็ต่อเมื่อมันเกิดการเผาไหม้ เราเรียกทฤษฎีดังกล่าวว่า Phlogiston Theory ซึ่งถือว่าเป็นความเชื่อหลักในขณะนั้นที่เราจะศึกษาสมบัติของอากาศ จากการทดลองเขามากมายรวมเป็นผลงานที่ชื่อว่า Experiments on Observations on Different Kinds of Air ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ พริสลีย์ค้นพบว่าอากาศรอบตัวเราประกอบจากแก๊สหลากหลายชนิดมาผสมกัน แล้วแก๊สแก๊สหนึ่งที่เขาค้นพบในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็คือ Dephlogisticated Air จากการทดลองที่เขาสามารถจะแยกแก๊สนี้ออกมาได้ แล้วก็ใส่มันลงไปในภาชนะที่ภายในมีเทียนไขอยู่ จากนั้นก็ปิดภาชนะ เขาพบว่าอากาศภายในนั้นจะถูกทำความสะอาดให้ปราศจากเจ้าโฟลจิสตัน ทำให้เทียนไขมีการลุกเปลวไฟอย่างผิดปกติ ในปีเดียวกันนี้เอง พริสลีย์ได้ทำการทดลองสุดโหด โดยการนำหนูตะเภาตัวเล็กๆน่ารัก มาใส่ไว้ในโถแก้วแล้วก็ปิดผนึก สักพักหนึ่งปรากฏว่าหนูเหล่านี้ก็ตาย แต่เมื่อเขานำต้นมิ้นท์ใส่ไปในโถนี้ด้วย ปรากฏว่าหนูนั้นสามารถจะดำรงชีวิตต่อไปได้ พริสลีย์จึงสรุปว่าพืชน่าจะมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนอากาศไม่ดีให้กลายเป็นอากาศดี และหนูสามารถที่จะนำอากาศดีนี้ไปใช้ในการหายใจต่อไปได้ จากการค้นพบเจ้า Dephlogisticated Air ของเขาได้ไปเข้าหูนักเคมีชาวฝรั่งเศสที่ชื่อว่าอองตวน ลาโวซิเย เขาได้ทำการทดลองของพริสลีย์ซ้ำอีกรอบหนึ่ง แล้วก็สามารถจะแยกเจ้าแก๊สแก๊สนี้ออกมาได้ ภายหลังเขาเรียกเจ้าแก๊สนี้ว่าออกซิเจน ดูเหมือนว่างานของพริสลีย์นะครับจะเป็นจุดประกายนักวิทยาศาสตร์อีกหลายคน เพราะว่าในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า นักเคมีชาวดัตช์ชื่อว่ายานอิงเกนเฮาส์ โดยเขาพยายามที่จะศึกษากระบวนการการสร้างเจ้าแก๊ส Dephlogisticated Air ในพืชให้ได้ เขาได้ทำการทดลองมากกว่า ห้าร้อย การทดลอง และจดบันทึกผลการทดลองลงในงานเขียนที่ชื่อว่า Experiments upon Vegetables ในปี หนึ่งพั พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า เพื่อความสะดวกในการศึกษาแก๊สที่เกิดขึ้น เขาจึงใช้พืชน้ำที่ชื่อว่าพอนวีดมาใช้ในการทดลอง เขาได้มีการเก็บแก๊สที่เกิดขึ้นจากกระบวนการบางอย่างของเจ้าพอนวีดและมาทดสอบผ่านการจุดไฟ เขาพบว่าเจ้าแก๊สที่เกิดขึ้นก็คือ dephlogisticated air ที่พลิสลีย์ได้ค้นพบก่อนหน้านี้ กระบวนการดังกล่าวจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรานำพืชนี้ไปไว้ในบริเวณที่มีแสงเท่านั้น อิงเกนเฮาส์จึงสรุปได้ว่าแสงมีบทบาทสำคัญต่อกระบวนการโฟโตซินเทซิส เขายังอธิบายอีกนะครับว่ากระบวนการดังกล่าวจะเกิดขึ้นเฉพาะบริเวณที่มีสีเขียว เช่นลำต้นหรือว่าใบของพืชเท่านั้น แต่ทว่าในตอนกลางคืน พืชมีการปนเปื้อนแก๊สที่เรียกว่า Fixed Air หรือว่าคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วแก๊สแก๊สนี้มีบทบาทสำคัญอย่างไรกับกระบวนการการสังเคราะห์ด้วยแสง บุคคลที่มาศึกษาบทบาทสำคัญของคาร์บอนไดออกไซด์ต่อกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงชื่อว่าชองซิเนเบีย เขาเป็นนักธรรมชาติวิทยา นักพฤกษศาสตร์ และก็เป็นศิษยาภิบาลชาวสวิส โดยเขาได้ทำการทดลองสุดน่าทึ่ง นำพืชมาใส่ในโถแก้วสองใบ พืชในโถแก้วทั้งคู่นั้นจะได้รับน้ำแล้วก็ได้รับแสงอาทิตย์ในปริมาณที่เท่าๆกัน แต่ว่าโถหนึ่งนั้นจะมีการป้องกันไม่ให้คาร์บอนไดออกไซด์นั้นปนเปื้อนไปในชุดของการทดลอง ซิเนเบียจึงได้ปิดผนึกของโถโถนี้ และมากไปกว่านั้นเขายังใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์ที่สามารถจะดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้เพื่อป้องกันไม่ให้คาร์บอนไดออกไซด์เจือปนแม้แต่น้อย ในขณะที่อีกโถหนึ่งนั้นจะเปิดให้อากาศภายนอกก็คือคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปปนเปื้อนได้ ผลการทดลองจากการควบคุมปัจจัยทั้งหมดพบว่าพืชที่มีการแลกเปลี่ยนแก๊สโดยเฉพาะคาร์บอนไดออกไซด์นั้นจะมีอัตราการเติบโตมากกว่าพืชอีกโถหนึ่งที่มีการปิดผนึกไว้ แสดงว่าคาร์บอนไดออกไซด์มีบทบาทสำคัญในการเจริญเติบโตของพืช โดยความสามารถที่พืชจะเปลี่ยนคาร์บอนในรูปฟอร์มของสารอนินทรีย์อย่างคาร์บอนไดออกไซด์ไปเป็นรูปฟอร์มของสารอินทรีย์ เราเรียกกระบวนการนี้ว่าการตรึงคาร์บอนหรือ Carbon Fixation ซิเนเบียสรุปผลการทดลองดังกล่าวไว้ว่า พืชที่มีสีเขียวจะมีการดูดซึมคาร์บอนไดออกไซด์ประกอบกับแสงอาทิตย์ที่ได้มาใช้ในการเป็นแหล่งอาหารและก็เป็นเชื้อเพลิงในการเติบโต และมากไปกว่านั้น พืชเหล่านี้จะมีการปลดปล่อยออกซิเจนออกมา ซึ่งถือว่าเป็นผลผลิตที่ได้จากกระบวนการการสังเคราะห์ด้วยแสง ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่ นักเคมีชาวสวิสนามว่า ธีโอดอร์ เดซอซู โดยเขาได้เสนอว่าน้ำน่าจะมีส่วนร่วมในการเพิ่มมวลของพืช เขาได้ทำการชั่งน้ำหนักตัวของพืชแล้วก็ภาชนะที่ใส่มันรวมกับอากาศรอบๆมันด้วย เขาค้นพบว่าปริมาณของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่พืชใช้ในการเจริญเติบโต จะมีค่าน้อยกว่ามวลของสารอินทรีย์ของพืชรวมกับออกซิเจนที่มันผลิตออกมาได้ เพราะฉะนั้นมวลบางส่วนน่าจะมีค่ามาจากน้ำ เมื่อเราทราบถึงวัตถุดิบที่สำคัญในการเกิดกระบวนการการสังเคราะห์ด้วยแสงได้แก่ น้ำ ออกซิเจน แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์แล้ว ในปี หนึ่งพัน แปดร้อยสิบเจ็ด เภสัชกรชาวฝรั่งเศสสองคนได้แก่ โจเซฟ เบเนเว เกวองตู และปีแอร์ โจเซฟ แปเทีย ทั้งสองได้มีการศึกษาสารประเภทอัลคาลอยด์จากพืชหลากหลายชนิด และได้ค้นพบสารประกอบที่น่าสนใจในคาเฟอีน สตริกนีน และก็ควินิน โดยสารดังกล่าวก็คือคลอโรฟิลล์นั่นเอง ซึ่งเป็นรงควัตถุสีเขียวที่อยู่ในพืช โดยคำว่าคลอโรฟิลล์มีรากศัพท์มาจากภาษากรีก จากคำว่าคลอรอสที่แปลว่าสีเขียว และฟิลลอนที่แปลว่าใบไม้ และคนแรกที่ได้เห็นเจ้าคลอโรฟิลล์นี้เป็นนักพฤกษศาสตร์ชาวเยอรมันนามว่าฮูโก ฟอนโม โดยในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด เขาได้ศึกษาเซลล์ของพืชสีเขียวภายใต้กล้องจุลทรรศน์ และก็ได้อธิบายเจ้าคลอโรฟิลล์ว่ามีลักษณะคล้ายกับเมล็ดธัญพืช และเขาได้เรียกมันในภาษาเยอรมันว่าคลอโรฟิลล์เคอร์เนน แม้ว่าในขณะนั้นเขาจะไม่ทราบว่ามันมีหน้าที่ทำอะไร แต่แล้วในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ โดยยูเลียส โรเบิร์ต ฟอนเมเยอร์ นักฟิสิกส์และก็แพทย์ชาวเยอรมัน ได้เสนอกฎการอนุรักษ์พลังงาน ซึ่งถือว่าเป็นกฎข้อแรกในวิชาอุณหพลศาสตร์ และในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ เขาก็ได้อธิบายกฎข้อนี้ว่า พลังงานไม่สามารถจะถูกทำลายหรือว่าสร้างขึ้นใหม่ได้ สี่ปีให้หลังเขาได้เสนอว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือว่าโฟโตซินเทซิส คือกระบวนการที่พืชเปลี่ยนแปลงพลังงานแสงอาทิตย์ไปเป็นพลังงานเคมี กระบวนการดังกล่าวได้เปลี่ยนอะตอมของคาร์บอนในแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไปเป็นสารชีวโมเลกุลอย่างน้ำตาล เพื่อจะเป็นเชื้อเพลิงที่พืชใช้ในการเติบโต โดยน้ำตาลที่พืชใช้ในการเติบโตที่เป็นผลผลิตจากกระบวนการการสังเคราะห์ด้วยแสง ถูกสร้างขึ้นในรูปฟอร์มของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวที่เราเรียกว่ากลูโคส โดยกลูโคสส่วนใหญ่จะถูกนำไปใช้ให้พลังงานทันที แต่ว่าน้ำตาลกลูโคสที่เหลือนั้นจะถูกนำมาต่อเป็นโมเลกุลที่ยาวขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่าแป้งนั่นเอง เพราะฉะนั้นทั้งแป้งแล้วก็น้ำตาลเป็นรูปแบบการกักเก็บพลังงานที่พืชใช้ และทั้งสองนี้ก็เป็นฟอร์มหนึ่งของสารที่เรียกว่าคาร์โบไฮเดรต และในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ นักพฤกษศาสตร์ชาวเยอรมันชื่อว่ายูเลียส ฟอนสตรักได้ศึกษาแป้งนี้โดยการใช้สารละลายไอโอดีนหยดเข้าไป และเขาค้นพบว่าแป้งจะถูกสร้างขึ้นก็ต่อเมื่อมีแสงมาเป็นองค์ประกอบสำคัญ และแป้งจะถูกสังเคราะห์โดยคลอโรฟิลล์เท่านั้น นี่เหมือนจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่จะมาเติมเต็มให้กับกระบวนการการสังเคราะห์ด้วยแสง อีกหนึ่งการทดลองที่จะมาสนับสนุนหน้าที่ของเจ้าคลอโรฟิลล์ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง เป็นการทดลองของนักสรีรวิทยาชาวเยอรมันนามว่า ทีโอดอร์ เองเกลมันในปี หนึ่งพั แปดร้อยแปดสิบสอง เขาได้ใช้ปริซึมมาแยกแสงออกเป็นสเปกตรัมต่างๆ แล้วก็นำสาหร่ายสีเขียวไปวางภายใต้กล้องจุลทรรศน์ เขายังมีการใส่แบคทีเรียที่ชอบออกซิเจนเป็นพิเศษไปในการทดลองอีกด้วย จากการทดลองอิงเกลมันพบว่าเจ้าแบคทีเรียเหล่านี้จะไปรวมตัวเป็นกลุ่มกันในบริเวณของสาหร่ายที่มีการดูดแสงสีน้ำเงินแล้วก็แสงสีแดง ฉะนั้นแล้วคลอโรฟิลล์จึงมีการดูดกลืนแสงในช่วงความถี่สีแดงแล้วก็ความถี่สีน้ำเงิน เพื่อที่จะใช้เป็นองค์ประกอบในการผลิตออกซิเจน แล้วก็จะมีการสะท้อนแสงสีเขียว นี่คือสาเหตุที่เราเห็นคลอโรฟิลล์เป็นสีเขียว นอกจากเรานะครับจะพบรงควัตถุสีเขียวที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์ในพืชแล้ว เรายังค้นพบมันในไซยาโนแบคทีเรีย ซึ่งมันสามารถที่จะเกิดกระบวนการการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือว่าโฟโตซินเทซิสได้ เมื่อประมาณ สามจุดห้า พันล้านปีก่อน โลกของเรานั้นมีปริมาณออกซิเจนที่น้อย สาหร่ายเหล่านี้ผลิตออกซิเจนขึ้นมาทำให้เกิดการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตต่างๆ เรียกได้ว่าหากปราศจากเจ้าไซยาโนแบคทีเรียในวันนั้น ก็อาจจะไม่มีเราในวันนี้ นอกจากกระบวนการการสังเคราะห์ด้วยแสงแล้ว มันยังเป็น nitrogen fixer หรือตัวตรึงไนโตรเจน กระบวนการที่เราจะเปลี่ยนไนโตรเจนในอากาศให้มาเป็นสารอินทรีย์ เช่น โปรตีนหรือว่ากรดนิวคลีอิกเป็นต้น เจ้าไซยาโนแบคทีเรียจึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งมีชีวิตที่มีบทบาทสำคัญในสายใยอาหาร แม้ว่าการศึกษากระบวนการการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือว่าโฟโตซินเทซิสจะมีมานานหลายร้อยปี แต่การศึกษากระบวนการดังกล่าวทางเคมีในระดับโมเลกุลนั้น เพิ่งเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ นี้เอง และในครั้งหน้านะครับ เราจะมาเล่าเรื่องราวกลไกภายในที่ทำให้เกิดกระบวนการการสังเคราะห์ด้วยแสงในทางเคมีกัน
หากท่านใดชอบคอนเทนต์วิทยาศาสตร์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจได้นะครับ ให้กับทางช่อง The Projectile และก็หากในคลิปหน้าๆมีคลิปวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรอีกก็ฝากกดติดตามได้นะครับ รอว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆมาเล่าให้ฟัง ในวันนี้ขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ